<coughs> พักเกมหนึ่ง เอ้ยเขาเล่นอะไรวะ เกมมิวไง ดูมิวอยู่ครับ อยากเล่นเมดู คิดว่าน่าจะเป็น skill ดีโผล่บ้าง
I'll avenge you.
มานาชิวเหรอ กูมานาชิวก็ได้ มึงมานาชิวให้กูมาขนาดนี้ละ หาเพื่อนเล่นมิวครับผม
As a snake. One snag. Sliding. Yes.
เอจิตมาอยู่ช่องนี้ละ อันนี้เป็นไอเทมป่า ออินฮัตก้าไป ฮัตก้าชนะแน่ เออ เป็นหน่อย ไหนวะ เฮ้ย ทำไมสู้ไม่ได้อ่ะ โอเคสู้ไม่ได้เพื่อน ไม่ต้องฝืน แล้วกูใส่ไปสี่ร้อยด้วย มินทองนั้นหายาก
First blood.
รวยเลย
And tagged. Fight for honor. Right.
โอ้มีแบดบอยด้วยสัตว์ โอ้ยทุกคนลงจักรแล้หมดลิช
Crawling. Little rat. It won't be long now, sisters.
สวยเพื่อน comeback ละทีชี่แม่งรวยเหมือนกันนะเนี่ย sniper ทีชี่เวลสี่ รอยเฮียอะไรล่ะ rocket barrage ไม่แรงหรอก
My resolve strengthens.
ยิงระเบิดยิงระเบิด อ่า
Guide me.
โอเคไม่ทำไงเดี๋ยววันนี้จนชิบหาย มามาเลยมาเลยอ่ะ มาเลย มาเลยมา ได้ทั้งวันอะ มา เรียบร้อยกูรวย เดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดอะไปสุ่มตัวเอ้ยไปไปแทงไหม แล้วกูจะ comeback กลับมารอดู อุ้ย ออยังไม่ได้บูด ไอ้ยี่นี่แปดบาทก็ลง ชนะอยู่แล้วแหละมันยังเห็นกันอยู่ <laughs> นี่ sniper ออกเกมโห skill โคตรดีเลย มันก็ต้องเอา multi-shot บอกว่า ข้าเชื่อมั่นในเองทีชี่ทีที่ทีที่แมนไหนว่ามันซัดกันอยู่ไหนวะ นี่ไง รอดูแล้วกัน อันนี้ไม่ชัวร์ป่ะแต่ดูจากการเงินน่าจะอันนี้ว่ะมันน่าจะสับสู้ไม่ได้นะ ไงอ่ะ ดูตังกูดิ ดูตังกูดิ ยอมแพ้ไปก่อนไม่ราวนี้ยอมแพ้ ไม่ทันว่ะถ้าใส่ของสแตทน่าจะชนะ เดี๋ยวลงราวนี้ชนะรวยแล้วเราก็ใส่ของ รอไอ้เหี้ยอะไรล่ะ อุ้ย แบงค์ใจมากเพื่อนสามห้าเดือน โอเค เพื่อนรักว่ะ รอไอ้เหี้ยอะไรล่ะ ถามจริงว่าเธอรออะไรคนที่รวยไม่ใช่คนที่สู้แล้วชนะเว้ยคนที่รวยคือคนที่แทงถูก มาจักรน็อตไปออิน ไงอ่ะกูถามจริงโอ้ยเอาเงินมาเก็บไว้ไหนดี หกพัน หกพัน กลายเป็นหมื่นสองไม่รู้เอาตังค์ไว้ที่ไหนอ่ะ เฮ้ยใส่ทันไม่ทัน ถ้ากูใส่กูว่าน่าจะแพ้ ใช่ถ้ากูใส่ฮัตก้ากูน่าจะแพ้ ดีนะใส่ไม่ทัน ทำไมอ่ะหืม อีหนู ทำไม ไม่มีใครลงผมอ่ะผมก็รวยดิเฮ้ยไม่รู้ว่าตังค์เก็บไว้ไหนวะ ถ้าผมลงแพ้สักห้าตาสักสามสี่รอบผมก็ออกเกมแล้วนั่นแหละคือเคล็ดลับของผม รอตังค์เข้าหมดกัน รอตังค์นิ่ง แปลกๆคืออะไรครับคุณดูตังค์ผมนี่ตังค์ผมสามหมื่นโคตรโหด เฮ้ยแต่ถ้าไอ้เหี้ยดีวายผมเอาเก็บกันก่อน เออเก็บไปก่อน ไม่ค่อยอยากเอาเอาออกไปสู้อะไร มาเฮ้ย เฮ้ย ล้อเล่ง ล้อเล่งอ่ะอ๋อที่บอกแพ้แล้วออกแปลกจริงแปลกแต่ผมออกจริง โอ้โห skill กูก็โกงไป skill คือไม่อยากให้ไม่กะให้คนอื่นได้สู้เลย จักรน้องมันตีสู้บุตรไม่ได้เลยลงไม่ทัน ทำไมมีแต่คนลงทีชี่วะ อ๋อเฮียดีไม่ลง ทีชี่แม่งแอบเอาอยู่นี่หว่า ไม่เอาตัดทองเก็บถ้าตัดทองเก็บผมสู้ไม่ได้ เอาสู้คีบไม่ได้วะ สวยแล้วหนุ่มเอาตายเลย อ่ะ คิดว่าน่าจะทำได้ ใช่มันทำได้จริงด้วย โคตรโหดเลยสัตว์ ถ้าจะสู้แบบนี้ต้องใส่อาจจะต้องใส่ลิงเคนละใช่สู้สู้ทีชี่ต้องใส่ลิงเคนถ้าเจอบูดใส่ทุกอย่างที่มี เพราะมันสู้ไม่ได้ ป่ะจักรนอตลูก อะไรไม่ผิดหวัง อ่ะจักรนอตไม่ทำให้ผิดหวัง โอ้โหโกงไปเปล่าวะ ไม่โกงหรอก ก็คือติดแบนทุกตัว เนี่ยกูว่ามันโกงไปวะ เซอร์ไพรส์มันหน่อยวะ เออรอกระดมอันนี้คือโกงจัดเลยนะผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรโกงกว่านี้ละ มันแบดหมดเลยอะดูดิสี่ตัวที่ผมยิงอะสามตัว โอ้ยิงเร็วขึ้นไปอีกวะ ห้าสิบ ถ้ามันยังไม่ออกเลนเคนอะยังไงก็ทีชี่ไว้ผมคิดว่านะ หรือถ้ามันกด skill ไม่ทัน โอเคกูกูพลาดมาแค่กดตัวมืดก่อนบอกไว้เต้ยทีชี่ไม่ไหว โอ้ระเบิดไม่ลดเลยนี่หว่า ห้าร้อยได้สามเมจิ นี่ skill แม่งโกงจริงว่ะ ของผมอะไม่มีใครสู้ได้แล้วไม่ชัวร์ว่าจะไหวหรือเปล่าก็เลยไม่อยากเอาดาบทองไปถ้าเอาดาบทองไปมันตกมันแย่ ใช่ตกจริงๆก็
I'm the juggernaut, bitch.
สู้ไม่ได้สู้กับอะไรที่ตีด้วยไม่ได้
Was the last of my kind.
เออชนะ